somebody somebody club home. hello everyone. Welcome to the channel again and again. I'm here at the uh, Luang Prabang, uh, Lao China railway station. Yeah. I'm just about to go to back to uh, Vientiane after I spent uh, time here during the uh, Laos uh, New Year celebration. Yeah. but in luang prabang they still uh, celebrate uh, to worship the buddha i mean the Prabang buddha and tomorrow they will invite Prabang buddha back to the same place and then another temple like wat sing Tong, uh, they will have uh, some another activity until the end of h นี้นั่ t หาลวงปางสิ่เ a ลม e องลาวับทนเองขน o ี่สิ่นา e ส์นิวเจอร์สำรี่น้องเนาวเจี๋ยิวนี้ข้าวเจ้รก็อยู่สถานีรถไฟงาวจีนนครหลบวงขบงกสิกับ วิ่งจันแล้วนักขยับเนาะหลังจากค่ามือ้ออาขึ้นเพื่อฉลองเราปีใหม่เลา้าเนาะ,ะหรือว่าบุญทนน้ำที่นครหลวงพระบางนักขยันเนาะก็ถึงเวลากลับแล้วแต่ว่าการฉลองบุญปีใหม่อยู่หลวง,งบางเพิ่งยังสืบต่อนักขันเนาะเมื่อนี้ก็ยังมีการโฮดพระบางเนาะและะ้วก็รบัดเสียงท้องก็ยัมีการเฮ็ดบุญเนาะผ้าม่านนชั้นละะ้วก็ซื้อ เฮ็ดกองแปดสิบกองแล้วก็เชิญประมาเน่ยลงมา,า,าส่งโคดส่งเนาะประมาณนี้ขึนไปเนานะเออดือนหกที่สแปดสถานีหลวงเขาบางก็เป็นสองสั้นอันนี้ก็เป็นสั้นลุมเนาะอันนสั้นลุมแล้วก็เจ้าก็มีอันอ่นลิฟต์เนาะหรือว่าขึ้นไปเลื่อนไฟฟ้าให้เนาะอันนี้ยืดสั้นถึงพี่น้องเนาะครับเจ้าก็าเคยเเเคลิป เกี่ยวกับสถานีหลวงพบางนี่ไปถึงแล้วเนาะ่านอัดฐานท่านที่ตามท่านที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะกคนกับธนอยกันเมื้อแล้วละเนาะกระธนไหกันเมื้อแล้วละพี่น้องเออบางคนกับเมื้อไดงละเออกข้าพเจ้ากับยูสรางหนึ่งพอจะเห็นขบวนแห่พระบางเนาะบางคนกับยูสิบสี่สิบห้าชคแล้วกับเมื้อแต่ข้าพเจ้ายูวันที่สิบเจ็ดสิบแปดเนาะนี่กับสิบเก้าสิบเจ็ดสิบแปดอันนี้กับสิบเก้านะ สก๊อตกับพิ่นยังส่งพระบางอยู่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้คนกับกำลังชีเกมเนื้อเนาะเกยมกลับบ้านกลับช่องเนาะกเที่ยวสามวงแลนด์เนาะทางนั้นก็จะเป็นบอลขายปีเด้อพี่น้องเด้อเออตัวนั้นเป็นบอลขายปีเนาะหลวงขบานก็เป็นโบ๊ทขี่ไล่พี่น้องการขี่ไล่กันไงสถานีที่ไงรถนี่ขึ้นมาได้เพราสั้นถึง เนาะอันนี้ก็บบอดลโจดรถสั้นถึงนเนาะท่านสามารถนำรถเข่ามาได้เนาะเข้ามาได้อ,อ,อาการนี้ก็จะห้อนได้ผู้ค้นกับมือยนน้ำคมห้อนเนาะประมาณนี้ท่านจะเห็นแต่ว่าผู้ค้นหองขับเจ้า,าจได้ว่าไปละเมื่อวานนี้กลับเมืองเริ่มกลับเมืองไล้ล้ะเนาะเริ่มกลับเมืองบ้านได้ละ อันนี้กับพวกข้าเจ้าที่ว่าอยากเห็นการให้พระบางเนะาะบังคคนกันยังม้ามือเศร้านี่เข่าเจ้าเห็นข่าวเจ้ามานั่งอยู่ประมาณได้สมบุป่ายเนาะก็เห็นรถไฟม้าสองเที่ยวเนาะมาสองเทียเเท่ยวแล้วก็คนก็นมาหลายคนก็นยังม้าอยู่ด้ยวยกันนี่เอเพราะว่าหลวงพระบานในสร้างกระหู้แล้วว่าเป็นเมืองมอระดกโลกเนาะเมืองมรดกโลกไผ่ก็อยัางมา่เห็น ประมาณนี้เนาะใครก็ยังไม่เห็นเนาะอ่ก็ใหญ่ดีน้องใครเนาะใหญ่ดีก็คือแต่ว่าปีขับเจ้ากับหลวงพรบางนี่ก็ถืออยู่สองแสนหกอ่าสองแสนหกเพือแต่ว่าขาม้านี่สองแสนแปดได้เม่งจันมาหาหลวงบางขับพเจ้าบ่ก่ย้อนอย่างขับพเจ้ากรบเบื้หูเนาะย้อนอันเด้อ๋อ แต่ว่าแต่ว่ากระส้นเดียวกันรถกับรถไฟไว้แบบเดียวกันประมาณนี้ออทั้งดาและหลวงกระบ่างนี่คนจะแน่นหนะานนเนานะจะแน่นหนา